โยสวัสดีวัยรุ่นเลโก้ทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ map Fisch กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะวันนี้นะครับผมก็ จริงๆก็มีคอนเทนต์แหละนะครับผม เอ่อผมว่าจะทำเจ้าตัวคลิปวิธีหาเบ็ด brick rod นะครับผม แบบใหม่นะเพราะว่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำกันไปนะครับผมเจ้าตัว brick rod เนี่ยมันมีการเปลี่ยนวิธีทำนะครับผมก็เลยทำให้คลิปนั้นเนี่ยเรียกว่าเจ๊งครับใช้ไม่ได้นะผมใครทำตามคลิปเก่าก็ทำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าวิธีใหม่มันออกมาแล้วนะทีนี้เนี่ยประเด็นคือ ตอนแรกเนี่ยผมจะอัดแล้วล่ะนะครับแต่ว่าคอมผมมันมีปัญหายาวเลยครับจนตอนเนี้ยมันกำลังจะหมดชั่วโมงที่ใช้ฉายา Made in Heaven แล้วนะครับผมแล้วมันจะเป็นฉายา Chosen by Zeus เออนะครับผมซึ่งผมไม่มีไงเพราะนั้นคือผมเลยต้องรอยาวเลยนะครับผมจนกว่ามันจะเป็น Cash Load นะครับผมวันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าคอนเทนต์แรกที่ผมจะทำเนี่ยมันไปซะแล้วนะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับอัปเดตสั้นๆนะครับสั้นแบบสั้นมากนะเน้นสรุปนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมหลักๆแล้วนะครับจะมีการเพิ่มแผนที่ใหม่นะครับมันก็ไม่ใช่แผนที่หรอกนะเพิ่มสถานที่ใหม่นะครับผมก็คือตัวของแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับผมแล้วก็จะยังมีในส่วนของอีเวนต์นะครับผมก็คือวาฬ orca นั่นเองนะครับผมซึ่งผมเองก็ได้ไปตกมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผมนี่นะฮะวาฬ orca นะครับผมตัวใหญ่มากนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมก็ยังมีในส่วนของการ buff nerf นะครับผมเบ็ดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเบ็ดทั้ง สี่ห้า ตัวนะครับที่อยู่ในเมืองแอตแลนติสรวมถึงมีการ nerf เบ็ดเลเวลพันนะครับผมหรือ Seraphic Rod ด้วยนะครับผมอันนี้คือสรุปสั้นๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับผมผมจะมารีวิวเจ้าตัว นี่เลยครับ Orca Bundle ครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยเราจะได้ของสามอย่างคือ Orca Lantern นะครับผม Orca Boat แล้วก็ Orca Bubble นั่นเองนะครับผม Bubble นะไม่ใช่ Bubble นะครับผมอ่ะซึ่งอันนี้คือ Lantern นะครับผมหรือโคมไฟของอ่า Orca นั่นเองนะครับผมก็สวยเลยนะเป็นสีแบบว่าดำขาวนะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็น Bubber นะครับผมเป็น Bubber นะ ซึ่ง Bubber ดูน่ารักใช่ไหมแต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะมาลองฟังเสียงกัน เป็นไงกริงเสียงมาดูโหดๆนะเออแต่ว่า ก็ผมว่าก็โอเคครับสวยดีแต่หลักๆแล้วเนี่ยที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่สองอันนี้นะครับแต่มันคือเรือนะครับผมมาดู Orca Boat กันดีกว่านะครับผม Orca Boat นะครับอยู่ล่างสุดเลยนะพอเราซื้อมาแล้วนะครับผมก็จะมี speed อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมเท่ากันกับเจ้าตัวเจตสกีเลยนะครับแต่ว่า steering เนี่ยสามสิบห้านะหันค่อนข้างช้านะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นเรือใหญ่นะแต่ข้อดีของเขาคือมี acceleration นะครับสูงถึง ศูนย์จุดหก นะครับผม ศูนย์จุดหก ต่อวินาทีนะครับผมเร่งได้เร็วสุดแล้วนะครับผมคือมันก็อาจจะสู้เรือเติมคันอื่นไม่ได้นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับนี่คือหน้าตาของเจ้า Orca Boat นะครับผม อ่าลำค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เออมันเหมือนเรือสปีดโบ๊ทอะมันคือร่างแยกของสปีดโบ๊ทที่ผสมกับเจ็ตสกีเลยอะว่าง่ายๆนะครับผม อ่ะเรามาดูการออกตัวนะครับผมก็ออกตัวได้ไวนะครับผม เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับผม อ่า speed จะค้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผม แต่ว่าแน่นอนแหละนะครับผมด้วยความที่เขาเป็นเรือสปีดโบ๊ทเนาะมันก็หันค่อนข้างที่จะช้านะครับผมเมื่อเทียบกับเจ้าตัว เรือตัวอื่นนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเป็น boost server นะ ผมก็เลย อ่า เรียกว่าไม่ได้ไปล่าพวกอีเวนต์ Orca ขนาดนั้นนะครับ คือเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็ครั้งสองครั้งเออเล่นแค่ประมาณครั้งสองครั้งนะครับ แล้วหลักๆเนี่ยผมจุกอยู่แต่ใน Atlantis Farm Well อย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าผมต้องการเลเวลมากนะครับผมอีก สิบสาม ชั่วโมงอีเวนต์นี้จะจบแล้ว ผมอยากให้ได้เวลพันอะแต่ถ้าเวลพันไม่ได้ผมก็อยากได้สักเจ็ดร้อยห้าสิบก่อนนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้กันครับมาสั้นๆนะครับผมแบบสั้นมากๆนะก็ก็เป็นการสรุปอัปเดตนะครับ แล้วก็รีวิวเจ้าตัว Orca Bundle นะครับผมราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ใครที่ชอบวาฬเพชฌฆาตผมก็แนะนำให้ซื้อได้นะ มันสวยดีนะครับ แต่ว่าใครไม่ใช่แนวก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับผมแต่ก็นะมันเป็นเรือ limited อ่ะก็แล้วแต่เพื่อนๆละกันนะครับผม โอเค ถ้างั้น part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
เพื่อสองเราเท่านั้น เมื่อจำมือ กับความหวังมันก็พากันไปไปทำมาลูกเรื่องมากมายนั้น